ทริปที่รอมาทั้งปี กับยอดดอยที่มีความสูงเป็นอันดับสามของประเทศไทย ดอยหลวงเชียงดาว พบกับแสงแดดที่อบอุ่น ลมที่พัดพาความหนาวเย็น พร้อมกับสายหมอกที่โอบล้อมตัวเรา กับความสวยที่หาไม่ได้จากดอยไหนๆ
มันเปิดแล้วมันสวยจริงๆ อยากแนะนำทุกคนให้มาเลย มันคุ้มค่ากับที่ทุกคนบอกว่าต้องมาสักครั้งในชีวิต
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับไดโนเสาร์ชื่อดังที่เชียงใหม่ งาม อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันที่เชียงใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำเชียงดาว ซึ่งครั้งนี้เราจะไปขึ้นดอยหลวงเชียงดาวกัน แล้วก็ตอนนี้ก่อนที่เราจะขึ้นดอยเชียงดาวได้ เราก็จะต้องมาอบรมที่วัดถ้ำเชียงดาวก่อนหนึ่งวัน ในช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคค่ะ
อ่ะขั้นแรกสวมไปแล้วก็ ครอบไว้ที่ฝาครอบนะครับ เสื้อกันลมนะเตรียมไปด้วยหลังพระอาทิตย์ตกจะหนาวมาก
ทุกคนเข้าไปอบรมเสร็จแล้วก็เสร็จประมาณบ่ายสามโมงยี่สิบแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันก่อน แล้วก็ปักหมุดไปที่พักแล้วก็ใช้เวลาประมาณสิบเอ็ดนาที เดี๋ยวจะเอาของไปเก็บก่อน วันนี้เรามาพักที่บ้านสวนปอฝ้าย ราคาห้องพักห้าร้อยบาท พักได้สองคน เป็นห้องพัดลม ทุกคนห้องน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นห้องพัดลม แล้วก็นี่ มีที่นอนขนาดสองคน ถ้ามาสองคนก็พักได้สบาย แล้วก็นี่จะมีโต๊ะ เล็กๆ ให้นั่ง นี่ไม่ได้ประพรมด้วยนะคะ ไม่ได้ประพรมให้หนึ่งอัน แล้วก็มีแก้วน้ำให้ มียาฉุกเฉินให้ด้วยทุกคน แล้วก็มีปลั๊ก เสียบ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า อุ้ยตู้เสื้อผ้ามีตุ๊กตาให้ด้วยเฮ้ยเขามีไม้แขวนเสื้อให้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็เปิดได้ตั้งสามช่อง ห้องน้ำเขาก็สะอาดมากนะคะทุกคน แล้วก็กว้างเลยแหละสำหรับราคาห้าร้อยบาท ทุกคนแล้วก็ทางที่พักอ่ะสามารถเปิดประตูออกไป แล้วก็เห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวด้วย เดินออกมามองเห็นวิวแบบนี้เลย แล้วก็มีที่นั่งด้วย ข้างหลังสามารถมองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวได้แบบนี้เลยทุกคน ทุกคนระหว่างเราไปทานข้าวเราก็แวะมาถ่ายรูปกัน ตรงนี้จะเป็นวิวที่หมู่บ้านทุ่งละคร ก็จะเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวแบบนี้นะ สวยมากๆเลย ตอนที่พระอาทิตย์กำลังตกคือแบบบรรยากาศดีสุดๆแสงสวยมาก แล้วก็ถ้าทุกคนอยากรู้พิกัดให้ไปถามในกลุ่มดอยหลวงเชียงดาวนะ เราไม่กล้าบอกเพราะว่าเราเกรงใจเขามันเป็นที่บ้านคน ทุกคนที่นี่คือถนนชมวิวดอยหลวงเชียงดาว เส้นหนึ่งศูนย์เจ็ด เป็นเส้นที่ทุกคนขับมาจะมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวอยู่ข้างหน้าเลย คือตั้งตระหง่านแบบใหญ่มากๆ แต่ก็ถ้ามาถ่ายรูปตรงนี้ก็ให้ระวังรถด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นทางสวนเลนแล้วก็รถขับมาเร็วตลอดเวลาเลย สวยมากเลยอะดูดิ ทุกคนพอตอนเย็นเราก็ออก จากที่พักมา ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แวะมากินข้าวตรงแถวๆใกล้ๆธนาคารออมสินเป็นร้าน เป็นร้านชายสี่ที่มีอาหารตามสั่งอยู่ด้วย ด้วยความหิวอร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลย กินแบบ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น กินให้เต็มที่เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ การกินข้างบนเราจะถูกจำกัดการกินมากๆเลย ทุกคนก็เติมพลังก่อน ก่อนที่จะไปนอนหลับเอาแรง ทุกคนพอเราตื่นมาแล้วเราก็เตรียมตัวไปขึ้นดอยกัน แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะออกจากที่พักแล้ว ตอนเช้าวิวที่ที่บ้านสวนปอฝ้ายได้แบบนี้เลย แต่ว่าวันเนี้ยคือมันยังเช้าอยู่ คือมันมีแต่หมอก เอ่อพ่อเจ้าของบ้านบอกว่าถ้าสมมุติว่าประมาณเจ็ดโมงแปดโมงอ่ะจะสวยมาก ถ้าแดดออกแล้วแต่ว่าเราต้องไปแล้ว เราไปที่เขตกันดีกว่า สวยมากเลยทุกคน อันนี้ถ่ายด้วยโกโปรนะแต่ตาจริงอะมันสวยมาก นั่นนี่อ่ะ ภูเขาใหญ่มันเริ่มเลย มาถึงที่เขตประมาณจะเจ็ดโมงสี่สิบแล้วขับผิดทาง ไปไปเร็ว เดี๋ยวไปลงทะเบียนกันดีกว่า ก็ตรงที่ลงทะเบียนก็จะมีห้องน้ำ ให้ด้วยนะคะทุกคนห้องน้ำก็โอเคมีน้ำสะอาดแต่ว่าไม่มีทิชชู่ นำทิชชู่มาเอง ทุกคนพอมาถึงแล้วก็ต้องต้องมาที่จุดคัดกรองก่อนนะก็คือมาวัดความดันแล้วก็อุณหภูมิ
สิบบาท ค่าเช่าสถาน สองสอง มาดูกันว่าเราจะแบกน้ำหนักไปเท่าไหร่กันวันนี้ เราเอาน้ำขวดใหญ่ไปสามขวดแล้วก็เดี๋ยวจะแบกขวดเล็ก ไปด้วย ทุกคนพอมาถึงที่จุดลงทะเบียนก็จะต้องไปวัดความดันก่อนแล้วก็วัดออกซิเจนในเลือดเสร็จแล้วก็จะมีอยู่หกจุดด้วยกันให้ทุกคนไปลงทะเบียน ไป เอ่อ เจาะจ่ายเงิน ไปรับถุง ขับถ่ายแล้วก็จะมาเช็คขยะชั่งน้ำหนักแล้วก็จะขึ้นรถถ้าทุกคนจะขึ้นรถแล้วทุกคนจะต้อง ขึ้นรถทันทีนะเพราะว่าพี่เขาจะนับคนแล้วก็เตรียมขึ้นรถไปที่จุดต่อไปก็คือเด่นหญ้าขัดเลย ตอนนี้ขึ้นรถมาแล้วแปดโมงยี่สิบห้ากำลังไปที่จุดต่อไปคือเด่นหญ้าขัด อากาศเย็นอะ ทุกคนพอลงมาจากรถกระบะเราก็จะมาอยู่ที่ทำการหน่วยขุนแม่กอกหรือว่าเด่นหญ้าขัดกันแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มเดินจะมีห้องน้ำให้เข้าเป็นที่สุดท้ายแล้วที่มีน้ำถ้าใครอยากทำธุระทำธุระให้เรียบร้อยที่นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรวมกลุ่มกันแล้วก็เตรียมเดินขึ้นไปศึกษาธรรมชาติกันทุกคนที่ทำการตรงนี้บรรยากาศดีมากสวย แล้วก็เหมือนแบบมันอยู่สูงจากพื้นดิน อากาศเย็นๆชื้นๆ ทุกคนนี่เราจะเริ่มเดินกันที่ตรงนี้ ระยะทาง แปดจุดห้า กิโลเมตร สู้
อู้ เถาวัลย์ อันนี้คือองุ่นดินนะทุกคน คนนำทางเขาบอกว่าอีเห็นกินได้แต่ว่าคนกินไม่ได้ ตลอดทางที่เดินมาก็คือพี่ที่เป็นผู้สื่อความหมายอ่ะจะอธิบายดอกไม้ต้นไม้แต่ละพันธุ์เราก็มีหน้าที่สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ฟังความรู้ที่เขาให้ แล้วก็ระหว่างทางเราเก็บภาพต้นไม้ที่เขาแนะนำมาด้วยเป็นจุดๆเลยเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูระหว่างเดินไป
คลอโรฟิลไหมสีเขียวไม่ใช่
อันนี้คือสนสามใบนะทุกคนวิธีดูก็คือ มันมีสามแฉกอยู่เนี่ยคือสนสามใบ สวยมากทุกคนพูดว่าสวยทั้งทางเลย อันนี้คือลูกที่มาจากต้นสน พี่คนนำทางเขาแนะนำว่าที่หมู่บ้านที่อยู่รอบดอยหลวงเชียงดาวจะเป็นหมู่บ้านที่แบบว่ามีชนเผ่าต่างๆอยู่ล้อมๆรอบเกี่ยวกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า นี่น้ำเลยอ่ะ ทุกคนพอเราเดินเรื่อยๆมาประมาณสักเกือบสองกิโลเมตรมั้งเราจะเริ่มมองเห็นยอดแหละแล้วก็ตอนนี้มีเมฆบังอยู่
ได้ยัง
โอ้ตอนนี้เป็นจุดชมวิวแรกที่เขาแนะนำ <laughs> มองไปข้างล่างแป๊บหนึ่งจะเสียวๆหน่อย <sighs> อากาศดีจัง
แต่อยู่ในความทรงจำเสมอ
ตอนนี้เราเพิ่งผ่านเนินแรกมา
จริงๆห้าเนินเหลือเหลืออีกแค่สี่เนิน
ผ่านมานิดเดียวก็เหงื่อซึม
เหลือแค่สี่เนินเนาะพวกเราแป๊บเดียวถึงละ
ซึมซึม หอบเลย
มากับ
อุ้ยสวยอ่ะ นกกิน ดอกอะไรจ๊ะ ตอนนี้ถึงจุดสกัดสามแยกปางวัวแล้วทุกคน เป็นจุดพักใหญ่ หลังจากเดินมา ประมาณสองชั่วโมงกว่า ก็ตอนนี้มีห้องน้ำด้วยนะ มีเจ้าที่อยู่ด้วย ทุกคนพอเดินมาจนถึงใกล้ๆขึ้นที่กลางเต็นท์มันจะเห็นภูเขาเป็นรูปหมา ก็มีจมูกมันอย่างนี้ แล้วก็มีหูตรงนี้ ทุกคนดูผลอันนี้ดิเป็นพวงๆ คล้ายพวกไอ้มัลเบอรี่เลยอะ น่าอีทสุดๆ ทุกคนเริ่มเดินมาจุดที่แบบสูงมากประมาณนึงเลย ก็ จะมองเห็นตรงไอ้ที่เป็นรูปหมาชัดมาก แล้วก็จะมองเห็นยอดที่มันเป็นสามพี่น้องเรียงกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ อากาศสดชื่น เราไปเดินต่อ ไปจุดกลางเต็นท์กัน ระยะหลังจะชันมากเลยทุกคน สามกิโลท้ายคือแบบเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นอย่างเดียวเลย อันนี้เหมือนหินที่ ที่เหมือนเป็นรูปคนน่ะ ทำปากเนี้ย เหมือนเลย ทุกคนอันนี้มันน่าจะเป็นยอดที่เราไปในคืนนี้เราไม่รู้ใช่หรือเปล่า เพราะว่า มันแบบมันใกล้ตาแล้วมันมองเห็นว่ามันสูงที่สุดแล้ว เดี๋ยวไปดูกันขึ้นไป ตรงนี้เป็นช่องหินสลับกันฟันปลาเลย แล้วก็จะมีพวกวัชพืชนี่แหละที่เป็นมอสเป็นเฟิร์นอะไม่รู้ว่าใช่วัชพืชไหมแต่ว่า มันติดอยู่กับพื้นที่ชื้นๆ ไม่แยกไม่ออกระหว่างมอสกับเฟิร์น อ้าวอากาศเย็นมากครับ อากาศเริ่มเย็นมากๆเลยพอเข้าใกล้ถึงจุดกลางเต็นท์อะทุกคน
อันนี้ราสเบอร์รี่นะครับ
เราถึงจุดกลางเต็นท์แล้วทุกคนมองเห็นเต็นท์แล้ว เราสลับกระเป๋าที่ตากล้องสะพายมาคนละครึ่งทาง กลัวว่าจะไม่ถึงถ้าไม่สลับ ถึงแล้วทุกคน ไม่เลือกเต็นท์กัน ต้องไปแจ้งก่อนหรือเปล่า ก็ไปเลือกเต็นท์ได้เลยใช่ไหมคะ โอเค ไปเลือกเต็นท์กัน ได้มาแล้ว แล้วไปตรงไหนได้บ้าง อ๋อค่ะ แล้วก็มาเลือกเต็นท์ตรงนี้นะทุกคน ก็ ทางผ่านหน้าห้องน้ำหน่อยแต่ว่าคิดว่าจะเลือกแบบไกลๆคน เดี๋ยวทำกับข้าวกลางคืนแล้วกลิ่นแรง แล้วก็มองไปจะเห็นภูเขา แล้วก็ฝั่งนี้ จะเป็นยอดที่เราจะขึ้นไป พี่เขาบอกว่าประมาณสี่โมงครึ่ง ตอนนี้เราเดินมาถึง บ่ายสาม สี่สิบห้า ก็ไปรับแผ่นรองนอนมา แล้วก็เดี๋ยวเข้าเต็นท์ไป พักสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปขึ้นยอดกันตอนประมาณสี่โมงครึ่ง เราเก็บของที่เต็นท์เสร็จแล้วก็เราเตรียมตัวเพื่อที่จะไปขึ้นยอดกัน เราเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นยอดกัน ก็ไม่ต้องของไปเยอะนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมถุงมือไว้สำหรับจับเชือกแล้วก็ปีนป่าย เพราะว่าที่เนี่ยเป็นภูเขาหินปูน ก็จะแบบ มีหินปูนแล้วมันก็จะคม ก็จะบาดนิ้วทุกคนได้ ไป เราเดินตามเขาไปตรงนี้ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาอยู่ที่ความสูง จากนาฬิกาเราได้ สองพันหนึ่งร้อยสิบ เมตร เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เมตร ทุกคนนี่คือวิวตรงใกล้ๆจุดไต่เชือกก็จะมองเห็นไปคือแบบว่า คือเนี่ย มีหมอกกำลังพัดมาอยู่เลยอะแบบเยอะมาก แล้วก็มองเห็นสันเขาหลายๆลูกมากแบบมองลงไปคือชันมากเลยจากที่กางเต็นท์อะ นี่ทุกคนเห็นไหมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า มันจะเป็นหมอกพัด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 มาตามลมคือลมแรงมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้ทันพระอาทิตย์ตกกัน ซึ่งก็ใกล้แหละห้าโมงแหละรีบไต่เชือกไป ปีนขึ้นมามีแต่หินปูนตลอดทางเลยทุกคน ใกล้ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์แยงหน้าเราเลย แล้วก็นี่ตัวนี้เป็นมีแต่แบบว่าลมพัด เมฆอยู่ในวังวนของลมมากเลย ดูดิ ไหลขึ้นไหลลงไหลขึ้นไหลลง ไกลต่อไปอีกไปเรื่อยๆเลยทางนู้นน่ะ ทุกคนถึงแล้ว เราน่าจะได้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีเลยก่อนพระอาทิตย์จะตก เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปที่ยอดสูงสุดกัน มาถึงแล้ว
ตอนนี้เรามาถึงที่จุดสูงสุดของดอยหลวงเชียงดาวแล้วมีความสูงอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เมตร แต่ว่าพอมาขึ้นมาถึงอะหมอกมันบังแสงอาทิตย์ไปหมดเลย เพราะว่าเรามาตามคิวเนาะแล้วก็ถ่ายรูปตามคิวนะ เดี๋ยวรออาจจะรอให้พี่คนอื่นเขาถ่ายรูปไปก่อน แล้วก็แดดอาจจะเปิดอีกครั้งหนึ่งเผื่อจะได้อีกวิวหนึ่ง นี่คือกุหลาบพันปีทุกคน เป็นดอกที่หาเจอได้ที่บนยอดดอยหลวงเชียงดาวเท่านั้นนะ ก็จะมีลักษณะสีขาว ชอบชื่อมากเลยอะกุหลาบพันปี เราชอบกุหลาบอยู่แล้ว แต่ว่าสีไหนก็โอเคหมดแหละ ทุกคนตอนนี้หมอกล้อมเราไว้หมดแล้ว เรามองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย ทุกคนคืออยู่ในหมอกที่ความสูง สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เมตร ชื่นใจอ่ะได้แบบได้มาที่ที่อยากมาสักที แล้วมันก็คุ้มค่ามากๆเลย แต่เราคาดหวังว่าให้ดวงอาทิตย์เปิดอีกรอบนึง เพราะว่าอยากเห็นพระอาทิตย์ตก ทุกคนพอขึ้นมาแล้วอากาศจะเย็นมาก แล้วพอหลังจากห้าโมงประมาณยี่สิบอะ ฟ้าปิดแบบปิดสนิทเลย คือตอนนี้มองไม่เห็นอะไรแล้ว แล้วก็มีแต่หมอกลง แล้วก็ชื้นมากๆ ถ้าขึ้นมาที่จุดสูงสุดบนยอดแล้วนะ ของดอยหลวงเชียงดาวทุกคนจะเจอแต่แบบพืชพันธุ์ไม้นานาชนิดที่ไม่มีที่ดอยอื่นเลย ทุกคนจะต้องจำที่พี่เขาพูดตอนที่อบรม ก็จะมีดอกสีม่วง สีชมพู สีขาวอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย ซึ่งมีความหลากหลายทางธรรมชาติสูงมาก ตอนนี้ก็คือเราอยู่ในหมอกเลยไม่รู้ว่าแบบว่า ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ยกำลังพัดต่อหน้าเลย แล้วก็อากาศเย็นมาก มีแต่ดอกไม้แปลกๆ ทุกคนคือมันไม่มีแสงอาทิตย์แล้ว แต่ไม่เป็นไรถือว่าเราได้มาดอยหลวงเชียงดาวแล้ว ดีใจอะในที่สุดก็ได้มาแหละ ทุกคนวันนี้เราจะมากินเป็นถ้วยร้อนแทน เพราะว่าเขาไม่ให้ประกอบอาหารไม่ให้ก่อไฟใช่ไหม แล้วเราก็ไม่อยากเอาเอ่อหม้อต้มมา เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่มากๆ เราก็เลยมาทำหม้อร้อนกัน แล้วก็เราต้องเก็บขยะทุกอย่างลงไปให้หมดเลย รสหม่าล่าด้วย หมูยอหนึ่งแท่ง เรามั่นใจว่าอยู่ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำ หอม ก่อนที่มันจะทำปฏิกิริยา เริ่มเดือดแล้ว ปิดฝาได้ไหม ได้ได้ได้ เดี๋ยวปิดไว้แป๊บนึง ทุกคนพอเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ น้ำเราจะล้นๆหน่อย อืมพอกินเสร็จแล้วทุกคนเราก็จะต้องนำไปทิ้งข้างล่าง แล้วก็ห้ามทิ้งเศษอาหารหรือน้ำอะไรต่างๆเลยลงที่บนพื้นดิน เราก็จะทำการถ่ายใส่ขวดไว้ แล้วก็ขยะที่มันสามารถไปได้ก็จะใส่ถุงขยะไป หลังจากเราตื่นแล้วเราก็เตรียมตัวขึ้นไปที่ยอดกันอีกครั้งหนึ่งแก้ตัวจากเมื่อวาน ปะ ตอนนี้เวลาประมาณตีห้าห้าสิบแปดนาที เราขึ้นมาจนถึงยอดแล้ว เดี๋ยวรอสักพักนึงอาจจะประมาณหกโมงครึ่งหรือเจ็ดโมงพระอาทิตย์จะขึ้น พี่ที่เป็นนักสื่อความหมายธรรมชาติเราบอกว่า ยอดดอยหลวงเชียงดาวเป็นยอดที่ต่อมาจากเทือกเขาหิมาลัยทางตอนใต้ของจีน ก็จะมีพืชพันธุ์ไม้ที่ปลิวมาบ้าง มาเติบโตที่นี่บ้าง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้อยู่รอดได้ อาจจะมีแบบจากดอกใหญ่ๆอาจจะเป็นดอกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างบนเนี่ยมีดอกไม้ให้ทุกคนชมเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตอนนี้เหมือนฟ้าจะเปิดแหละ ทุกคนเริ่มมีเริ่มมีแววแล้วว่าจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น เพราะว่า ฝั่งนู้นฟ้ามันสะท้อนว่าแบบว่ามีดวงอาทิตย์ มีแสงจากดวงอาทิตย์ เดี๋ยวรออีกสักประมาณเจ็ดโมงแน่เลยอะ แล้วก็เนี่ยมองไปข้างล่างมันจะเห็นแบบภูเขา เขียวๆแบบสดชื่น แล้วก็แบบมีหมอกควันอยู่ตลอดเวลา ทุกคนแดดออกแล้ว <laughs> ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆมองเห็นภูเขาสลับไปมา แล้วก็มองเห็นเมฆตรงนู้นคือสวยมาก คือแดดออกแล้วทุกอย่างดีไปหมดเลย รอมาตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ตีห้าหกโมง สุดยอด <laughs> อากาศเย็นๆกับวิวสวยๆมันคุ้มมากเลยนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราได้รูปมาประมาณหนึ่งแล้ว เยอะมากแบบถ่ายแบบสะใจเลย เพราะว่า มันเปิดแล้วมันสวยจริงๆ อยากแนะนำทุกคนให้มาเนี่ยมันคุ้มค่ากับที่ทุกคนบอกว่าต้องมาสักครั้งในชีวิต เดี๋ยวเราจะกลับลงข้างล่างนะทุกคนจะรีบไปเก็บของที่เต็นท์กัน แล้วก็เดี๋ยวเดินลงเพราะว่า ตอนนี้ก็ประมาณจะแปดโมง
สนใจสนใจสนใจ
นี่
อันนี้คือพี่อู๋นะคะ อันนี้ร้านลับดอยหลวงเชียงดาว ถ้าทุกคนขึ้นมาก็สามารถก่อนทางไปขึ้นยอด สามารถแวะมาติดต่อพี่เขาได้ มื้อเช้านี้เป็นข้าวต้ม ข้าวต้มหมู ต้องนัดล่วงหน้านะคะ
ศูนย์หกสองแปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดศูนย์ เบอร์ใคร
มีเบอร์โทรด้วย ทุกคนเพราะว่าเราเช่าที่เรานอนกับเต็นท์ของ ทางดอยหลวงเชียงดาวมาเนาะของเขตมา เราก็จะเก็บแค่ ถุงนอนเรา แล้วก็หมอนที่เราเอามาแยกกัน แล้วก็จะลงเลย ทุกคนระหว่างทางเดินลงอ่ะ มันก็ยังสวยอยู่นะ แล้วมันก็มองเห็นวิวภูเขาแบบเหมือนตอนที่เราเดินขึ้นมาเลยแบบฟ้าเปิด แล้วก็อากาศเย็น นี่ถุงขยะที่เราต้องเอาไปคืนข้างล่าง ค่ามัดจำห้าร้อยบาทต่อคนเลย ทุกคนในที่สุดเราก็ เดินลงมาถึงข้างล่างแล้ว เราเอาไปชิดยอดดอยหลวงเชียงดาวได้ แปดจุดห้า กิโลคูณสองก็ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรไปกลับ สุดยอด เราเดินเมื่อยมาก แต่คุ้ม พี่พี่โพสให้หนูดูหน่อยเดี๋ยวพี่ต้องทำไง
ประมาณนั้นอ่ะเมื่อกี้ลืมไปแล้วผมขี้อาย
แต่ไกลจริง <laughs> ไกลจริงมันปลิวมาอย่างเงี้ยเหรอคะปลิวมาตามอากาศสภาพแวดล้อมลม อ่ะ อืม หืม